สวัสดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง อ้าว คลิปนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นพ่อใบปรับหางสามเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง วิธีเพิ่นปรับหางสามเพิ่นนี่แน่นอนของเพิ่นเด้ พู้น โอ้ย เพิ่นลบคลองไว้พร้อม โอ้ย ลบคลองกลางให้พร้อมเรียบร้อย ไปพี่น้องเอ้ย ลบคลองกลางให้เรียบร้อย จะบอกลาวแน่ ไถอีกรอบหนึ่งนั่น เอ้ย พู้น วิธีเพิ่นลบคลองกลางเพิ่นครับพี่น้อง บอก พู้น เพิ่นลบคลองกลางให้พร้อมนะครับ บางทีล่ะ เพิ่นเฮ็ดแบบบ่มีคูเลยเด้ เอ้ย เพิ่นเฮ็ดแบบบ่มีคูเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> พู้น นี่เขาฮ้องวิธีลบคลองกลางครับผม เฮ็ดแบบบ่มีคูเลย เฮ็ดให้ก้อนขี้ไถนี่เสมอต้นเสมอปลายเลยครับนี่ บ่มีคลองบ่มีหยังเลย โอ้ย งามแฮงลาวเฮ็ด พู้น ว้าย เบาๆ เบาๆ เอ้ย เยี่ยม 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 เบิ่งติล่ะ ลาวปรับก็บ่ได้ปรับเข้าเลิกแฮงนะครับพี่น้อง วิธีลบคลองกลางเพิ่น เอ้ย พู้น พู้น เอ้ย โอ้ โอ้ ได้ใจหลาย ได้ใจหลายครับพี่น้องเอ้ย เอา บาดนี้ก็สิมาเบิ่ง <coughs> เพิ่นเก็บมุมแล้วครับบาดนี้ เอาดีๆ เด้อ ดีๆ เด้อ เฮาดีๆ เด้อ อ่ะ ได้เบิ่งวิธีเก็บคลองกลางเพิ่นแล้ว บาดนี้ก็สิมาเบิ่งวิธีเพิ่นเก็บนี่ครับบาดนี้ บาดนี้เพิ่นสิซ้อนคันไว้เด้อครับ โอ้ เพิ่นสิซ้อนคันให้เลยเด้อครับนี่ เพิ่นสิซ้อนคันมาให้เลย โอ้ โอ้ย บาดนี้เพิ่นสิซ้อนคันเลยเด้อบาดนี้ ไป เฮ็ดให้คุณพ่อเพิ่นงามๆ ไปเลย โอ้ย ได้การแฮงว่ะ ว้า บาดนี้เพิ่นสิส่วนคันมาให้เลยครับบาดนี้ บัดเฮามาไถรอบหลัง โอ้ย สบายครับผม บาดนี้ สบายมาก โอ้ เบิ่งโลดครับพี่น้อง วิธีส่วนคันของ โอ้ย ระวังท่อเด้อ โอ้ เป็นไงครับพี่น้อง ระบบการมันเก็บมุมเก็บเหลี่ยมหรือว่าเก็บขอบครับผมนี่ โอ้ย ได้การเลย ได้การเลย สุดปัดนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย พวก โอ้ย จังซี่เลย จังซี่เลย ลิบ เข้าก้อนเมฆเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่